สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมปั๊มสูบน้ำสองนิ้วโรบิน สามจุดห้า แรงนะฮะ เข้าออกสองนิ้วนะครับ
กรองน้ำก่อนดิ
ค่อนข้างสวยนะครับโรบินตัวนี้ อ่า วิธีการก็คือกรอกน้ำให้ใส่โครงก่อน นะครับ แล้วก็รัดทางเข้าให้แน่นนะครับ คือถ้ามันไม่ขึ้นก็คือทางเข้ารั่ว ครับ อ่า ตัวนี้เอาเบาๆ สี่พันแปดร้อย ลมทรง นะครับ เครื่องติดนิ่มๆ สายไม่ได้แถมนะครับ สายนี่สายดูดนี่เราเรา เออ เปิดสวิตช์ตำแหน่งครับ เปิดนั่นนะเปิดสวิตช์ก่อน อ่า ดึงเลยครับ เร่งเครื่องเลยพี่ เร่งก่อน เร่งไว้ เร่งไว้ เขย่า เขย่าปลายหน่อย ให้มันดูดก่อน กลัวมันจะรั่วตรงนั้นน่ะ สายรั่วป่ะเนี่ย ไม่แน่น มันไม่แน่น สายไม่แน่น นี่เราเปลี่ยนท่อเข้าแล้วนะฮะ
ปลาตะเพียนอย่าเข้ามา
<laughs> เราเปลี่ยนท่อเข้าแล้ว
ดูดดูดดูดปลาตะเพียนลงไอ้นี่ไปเลยอ่ะ
ลองลองสูตร สูตรนี้ใหม่นะครับ อ่า พอติดเครื่องเปิดสวิตช์ก่อนนะ
อุดรูอันนี้กันดิอุดอุดอุดนี้กันอุดนี้กัน
ติดง่าย เครื่องติดฟิตติดง่าย อ่า เห็นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันเต็มก่อน อ๋อ มันต้อง ต้องดิกลงไปอีก อ่า โอเค ดิกเครื่องลงไปอีก แม่ทุลักทุเลดีนะฮะ <laughs> <laughs> พี่ แน่นอนแน่นอนแน่นอน สี่พันแปดครับ
น้ำเข้านี่ตู้นี่เข้าไงฟองอากาศมันเข้า
เอาเป็นว่ามันดูดละอ่ะเอาเป็นว่ามันดูดละ
ทางเดียวอ่ะไอ้นี่กลับใหม่ดิ
อ้าว
ดึงไปด้วย
เร่งเครื่องหน่อย อ่าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้เมื่อกี้มันไปพ่นลงตรงทางเข้ามันก็ไม่ดี แจ๋ว โอ้โหเครื่องนิ่มๆเลยครับ เดินเบาที่เดินเบาเดินเบา slow ดิ slow นี่นี่เดิน slow ทั้งวันครับประหยัดน้ำมันครับ ปริมาณน้ำออกก็ประมาณนี้ครับ โรบิน อี วาย หนึ่งห้าขีดสาม รุ่นใหม่นะครับ พร้อมใช้งานเลยเอา สี่พันแปดร้อย ลมส่งนะครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ